I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์เข้าสู่ทีมในราคาสุดถูกเพียงแค่40 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังจะได้รับโอกาสในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์เป้าหมายตัวเลือกอันดับที่ 1 ที่ทางลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเข้าสู่ทีมในเวลานี้และมีข่าวลือมาล่าสุดว่าทางสโมสรไบรตันนั้นกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการย้ายตัวทางด้านของเควิน เคลเฮอร์ผู้รักษาประตูหมายเลข 2 ของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้พร้อมมองว่าข่าวการเชื่อมโยงระหว่างเควิน เคลเฮอร์กับไบรตันณเวลานี้นั้นน่าจะทำให้ทีมหงส์แดงได้ตัวอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์เข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกกว่าเดิมโดยรายงานนี้มาจากไอริสอินเดปเพนเดนต์นะครับสื่อบ้านเกิดของเควิน เคลเฮอร์ก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสรไบรตันกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเควิน เคลเฮอร์ผู้รักษาประตูหมายเลข 2 ของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และจากที่ผู้รักษาประตูในวัย 23 ปีรายนี้แสดงความชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อมองหาโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นหลังจากที่ในตอนนี้ตัวของนั้นถูกทางด้านของอลิสันเบเกอร์บดบังความสามารถของเขาและตัวของเขานั้นก็ไม่สามารถสอดแทรกอลิสันเบเกอร์ขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลได้ดังนั้นทางเลือกในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับเพื่อหาโอกาสการลงสนามมากขึ้นกับทศกัณฐ์ใหม่นั่นคือสิ่งที่ตัวของผู้รักษาประตูรายนี้กำลังจะทำโดยทางสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาค่าตัวจำนวน 20 ล้านปอนด์ในดีลการย้ายทีมของผู้รักษาประตูรายนี้ในตอนนี้ก็มีทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และไบรตันต่างก็กำลังแสดงความใจในตัวของผู้รักษาประตูชาวไอริชรายนี้เป็นอย่างมากแต่ที่นั้นก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรไบรตันนั้นกำลังได้เปรียบทีมอื่นอยู่เล็กน้อยสำหรับดีลนี้นั่นก็เพราะว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของพวกเขาเป็นอย่างมากดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะใช้ทางด้านของเควิน เคลเฮอร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์โดยณตอนนี้ดูเหมือนว่าค่าตัวของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์ที่ทางไบรตันนั้นต้องการจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์และเมื่อนำไปหักลบกับค่าตัวจำนวน 20 ล้านปอนด์ของเควิน เคลเฮอร์แล้วก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้ตัวอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมในราคาที่สุดถูกเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะผลักดันดีลการแลกเปลี่ยนตัวในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นจริงดังนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะได้ตัวแม็คอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมด้วยวิธีไหนกันแน่และคำเฉลยทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ มานูเอล อูกาเต้หยุดการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อรอรับฟังข้อเสนอจากลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างไม่ลดละในการไล่ล่าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าณตอนนี้ตัวของมานูเอล อูกาเต้ได้แจ้งกับทางต้นสังกัดไปเป็นที่เรียบร้อยว่าตัวเขานั้นจะขอหยุดพิจารณาข้อเสนอเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนยื่นมาให้อย่างเป็นทางการชั่วคราวเพราะตัวของเขานั้นต้องการพิจารณาข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกที่กำลังต้องการที่จะให้ตัวเขานั้นย้ายไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยเป็นที่รู้กันเลยนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้แสดงความสนใจในตัวของกองกลางตัวตัดเกมในวัย 22 ปีของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นอย่างมากและต้องการที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ในฐานะตัวแทนระยะยาวของฟาบิโยที่ในช่วงหลังนี้นะครับกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลรายนี้ทำงานตกลงไปแบบน่าใจหายซึ่งทางลิเวอร์พูลก็มองว่าตำแหน่งของฟาบิโยนั้นควรมีการเพิ่มเติมนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งดังกล่าวเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเพื่อจะเป็นแรงกระตุ้นให้ฟาบิโยทำงานให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับโดยรายงานนี้มาจากโอโจโกนะครับสื่อชื่อดังในแดนฝอยทองก็ได้มาตีข่าวล่าสุดโดยกล่าวไว้ว่าทั้งสโมสรลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวเก่งทีมชาติอุรุกวัยเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นได้ใส่ชื่อของมานูเอล อูกาเต้เข้าไปในเรียรายชื่อที่ตัวของเขาอยากจะได้เข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้าเป็นอย่างมากโดยสำนักข่าวรายนี้ยังรายงานต่อไปว่านอกจากนี้ทางด้านของมานูเอล อูกาเต้นั่นได้ล้มเลิกพิจารณาสัญญาฉบับใหม่ของต้นสังกัดสปอร์ติ้งลิสบอนและกำลังเฝ้ารอดูข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่กำลังจะยื่นมาให้ตัวของเขานั้นพิจารณาในเร็วๆนี้และณตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้ก็กำลังใจจดจ่อการย้ายไปค้าแข่งกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับสโมสรลิเวอร์พูลที่ดูว่ากำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเดี๋ยวนี้แต่ถึงนั้นทางลิเวอร์พูลครับอาจจะมีการสะดุดเล็กน้อยนั่นเพราะทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นต้องการค่าตัวของมานูเอล อูกาเต้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ล้านยูโรซึ่งถือได้ว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้นะครับเป็นค่าตัวที่เทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้ดังนั้นจึงทำให้เชื่อได้ว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นนะครับไม่มีความคิดที่จะขายมานูเอล อูกาเต้ออกจากทีมในราคาที่ถูกกว่าค่าฉีกสัญญาอย่างแน่นอนนะฮะ ตะลึงดีแคนไลน์เรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มเติมเป็น3เท่ากับสโมสรใหม่ที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมด้วยดีแคนไลน์นะครับกองกลางกัปตันทีมของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าตัวของเขานั้นกำลังมองหาตัวเลขค่าเหนื่อยของเขากับต้นสังกัดใหม่ที่ตัวของเขานั้นจะย้ายไปร่วมทีมด้วยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยตามรายงานที่ออกมาล่าสุดนั้นดูเหมือนว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ต้องการค่าเหนื่อยที่มากขึ้นจากที่ตัวของเขานั้นได้รับอยู่กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นอีกถึง3เท่าตัวเลยทีเดียว และถือได้ว่าเป็นข้อเรียกร้องเบื้องต้นที่ดีแคนไรท์นั้นเรียกร้องกับสโมสรใหม่ที่เขากำลังจะย้ายไปร่วมทีมด้วย โดยตามรายงานนี้มาจากนักข่าวมิเชลบริชนะครับได้ออกมาให้ข่าวว่าดีแคนไรท์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษในวัย 24 ปีนั้นมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะขอค่าเหนื่อยจำนวน 210,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสโมสรใหม่ที่ตัวของเขากำลังจะย้ายไปร่วมทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และถือได้ว่าค่าเหนื่อยจำนวน 210,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้น ถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นนะครับจากที่ตัวของเขานั้นได้รับอยู่กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึง 3 เท่าตัวเลยทีเดียวหลังจากที่ณตอนนี้ตัวของดีแคนไรท์ได้รับค่าเหนื่อยกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ที่ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายฝ่ายมองว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวนี้อาจเป็นข้อเรียกร้องที่มากจนเกินไปแต่สำหรับสโมสรที่เป็นระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกนั้นถือว่าเป็นค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้พวกเขาสามารถจ่ายให้ได้นะครับ โดยล่าสุดนะครับตอนนั้นสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาอ้างว่าทีมกลุ่มของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นได้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการแล้วที่จะยอมปล่อยตัวดีแคนไรท์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษออกจากถิ่นลอนดอนสเตเดียมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่กองกลางรายนี้ต้องการย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรใหม่ที่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาลแต่ถึงนั้นนะครับตามรายงานที่ออกมาล่าสุดดูเหมือนว่าทางสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังมองหาค่าตัวจำนวน120 ล้านปอนด์สำหรับสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของกองกลางรายนี้แม้ว่าหลังจบการนี้ดีแคนไรท์จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางเวสต์แฮมก็ตามทีโดยด้านสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดีแคนไรท์อยู่ในเวลานี้นั้นถือได้ว่าเป็นการขอค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึง3เท่าตัวเลยทีเดียวของดีแคนไรท์นั่นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องหยุดทบทวนกับแผนการดังกล่าวนี้นั่นเพราะถือได้ว่าค่าเหนื่อยจำนวน 210,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่มากที่สุดภายในทีมลิเวอร์พูลเลยทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเหนื่อยของนักเตะที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกันดังนั้นจึงถือได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนในดีลการย้ายทีมครั้งนี้อีกครั้งนะครับว่าจะโอเคกับเงื่อนไขความต้องการของกองกลางรายนี้หรือไม่หรืออาจจะยอมยกธงขาวไม่สู้ค่าเหนื่อยและถอนตัวออกมาจากดีลนี้แต่ถึงนั้นก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาให้ทราบอีกครั้งในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะ ปรับโฉมแดนกลางใหม่ 2-3 แผนลิเวอร์พูลรองรับแม็กอลิสเตอร์แผนรับมือแม็กอลิสเตอร์ 2-3 line up ของลิเวอร์พูลครับในการรองรับการมาของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในซีซั่นหน้าหลังจากที่มิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินากลายเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของหงส์แดงทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับตั้งเป้าที่จะเสริมทัพผู้เล่นแดนกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อทดแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่กำลังโรยราลงไปรวมถึงแข้งส่วนเกินที่จะถูกขายออกจากทีมอาทิเช่นนาบีเกตาและอเล็กออกเล็กเชมเลนโดยเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นแข้งคนสำคัญของไบรตันและเป็น key man ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 นะครับทั้งนี้รายงานจากสื่อหลายสำนักต่างยืนยันตรงกันว่าหงส์แดงแสดงความจริงจังในการคว้าตัวดาวเตะเลือดฟ้าขาวเป็นอย่างมากโดยพร้อมมอบค่าเหนื่อยในระดับที่เจ้าตัวพอใจและการเจรจาก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากแล้วด้วยหากสุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลได้แม็กอลิสเตอร์เข้ามาในรังแอนฟิลด์สมใจเราจะยก3 line up ที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะปรับใช้เพื่อรองรับแข้งรายนี้นะครับรับรองกระหึ่มแน่นอน เราเริ่มต้นกันที่แผนที่ 1 ยืนทำเกมคู่กับเคอร์ติส โจนส์หากเจอร์เก้นคล็อปยังยึดระบบ 4-3-3 และไม่ได้ปรับเปลี่ยนแทคติกในการเล่นก็จะทำให้แม็กอลิสเตอร์จะลงเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางทางด้านซ้ายโดยยืนปั้นเกมรุกร่วมกับเคอร์ติส โจนส์โดยเจ้าตัวยังมีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลที่เป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดที่พร้อมเล่นงานคู่แข่งได้เสมอส่วนฟาบิโยจะยืนปักหลักเป็นตัวตะเกียม แผนการเล่นที่2 เพลย์เมเกอร์ตัวต่ำหากเจอร์เก้นคล็อปปรับมาใช้ระบบนี้จะทำให้ แม็กอลิสเตอร์ถอยลงมาเป็นเพลย์เมเกอร์ตัวต่ำที่มีอิสระในการเปลี่ยนเกมจากเกมรุกเป็นเกมรับเพื่อปั้นเกมจากแดนของตัวเองขึ้นไปซึ่งนั้นเป็นบทบาทที่คล้ายกับการเล่นกับไบรตันโดยมีฟาบิโยยืนเคียงข้างรับบทเป็นตัวตัดเกมให้การเล่นในทางนี้นั้นนะครับน่าจะทำให้ลิเวอร์พูลได้รับประโยชน์จากเขาเป็นอย่างมาก หลังจากที่เขามีทีเด็ดอยู่ที่การแย่งบอลจากคู่แข่งกลับมาครอบครองอย่างรวดเร็วและยังมีสถิติการแย่งบอลในพื้นที่สำคัญอยู่ในระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกอีกด้วย กันในที่ 3 แนวรุกจะใช้โคดิกาโป ลุยดิอาร์ตและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าอย่างดาร์วินนูนเยส แผนการเล่นที่ 3 กองกลางตัวรุกแม็กอลิสเตอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองกลางสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้แทบทุกบทบาทแม้กระทั่งกองหน้าเจ้าตัวก็เคยถูกจับไปยืนมาแล้วโดยในระบบนี้เขาจะคอยทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมแบบเต็มตัวเมื่อทีมเล่นเกมบุกขณะเดียวกันเมื่อยามเล่นเกมรับเขาก็สามารถถอยลงมาช่วยติอาโก อัลคันตาราและฟาบิโยอีกด้วยครับนี่คือ 3 แผนรองรับแม็กอลิสเตอร์นะครับเห็นแล้วก็หลากหลายจริงๆนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับเพลย์เมเกอร์ตัวต่ำกองกลางตัวตัดเกมก็ได้กองกลาง box to box ก็ได้กองกลางตัวรุกก็ได้แม้แต่กระทั่งยืนเป็นกองหน้าก็ยังได้นะฮะก็เรียกได้ว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับอาวุธเด็ดคือการยิงไกล ชัดเจนสื่อยืนยันนะครับ5แข้งลิเวอร์พูลอำลาทีมซัมเมอร์นี้5แข้งลาทีมลิเวอร์พูลกับสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยัน 5 นักเตะเตรียมที่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมต้องการยกเครื่องขุมกำลังใหม่ หงส์แดงกับกลายสภาพจากทีมลุ้น 4 แชมป์ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับกลายเป็นทีมที่ต้องมาลุ้นท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้โดยเหตุนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องมองหาทางแก้ไขทีมด้วยการเสริมแข้งใหม่เพื่อที่จะนำสโมสรกลับมามีลุ้นความสำเร็จอีกครั้งแน่นอนครับเดอะเรดต้องการเสริมกลางแดนกลางโดยมีนักเตะที่สนใจหลายคนแต่เป้าหมายหลักที่อยากได้ที่สุดก็คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและไรอันสกาเฟนแบกของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก เรื่องการเสริมทัพนะครับเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องทำอยู่แล้วเพราะในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเตรียมที่จะเสียผู้เล่นตัวหลักในแดนกลางกองหน้าอย่างน้อยรวมกัน5ราย ซึ่งก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ไปต่อกับหงส์แดงอีกแล้วหรือสำหรับรายแรกก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์โดยอาตูเมโลซึ่งยืมมาจากยูเวนตุสเมื่อช่วงตลาดบอลข้างฤดูหนาวนี้ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรทีมเลยเพราะใช้เวลาไปกับอาการบาดเจ็บ และพอจบซีซั่นนี้นะครับพวกเขายินดีที่จะดับนักเตะใส่ตะกร้าล้างน้ำส่งคืนทัพเจ้ามาลายยูเวนตุสแบบไม่คิดมากและจากนั้นก็เป็นนาบีกาตากับอเล็กออกเล็กชมเลนก็พร้อมเก็บข้าวของออกจากสโมสรเช่นเดียวกันเพราะทั้งสองคนจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้และลิเวอร์พูลก็ไม่คิดรั้งตัวไว้เนื่องจากพวกเขามีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังฉะนั้นขืนเก็บเอาไว้ก็มีแต่จะเป็นภาระมากกว่าสร้างประโยชน์ในส่วนของรายเจมมิเนอร์ค่อนข้างที่จะ 100% ที่นักเตะจะเลือกอำลาเดอะเรดเพื่อย้ายไปหาประสบการณ์ใหม่ๆกับไบรตันเอนโฮฟอัลเบียนโดยแข้งในวัย 37 ปีเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายของสัญญาและเจอร์เกนคล็อปยินดีจะให้นักเตะออกไปโลดแล่นในยุทธจักรลูกหนังในช่วงท้ายของอาชีพพ่อค้าแข้งของเขาสุดท้ายก็คือโรเบโต เฟอร์มิโนที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะย้ายทีมเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่โดยดาวเตะชาวบราซิเลียนซึ่งซัดไปมากกว่า 100 ประตูกับต้นสังกัดลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์อยู่กับลิเวอร์พูลถึง 8 ปีเตรียมที่ย้ายออกแบบฟรีเอเย่นไปเล่นกับบาร์เซโลนาหลังจบซีซั่นนี้นะฮะ เคลเลอร์ขอย้ายสเปอร์สนคว้าหลังลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวแทนโยริส ลือหึงนะครับเควินเคลเลอร์นายทวารมือสองของทีมลิเวอร์พูลร้องขอย้ายสังกัดแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่หงแดงพร้อมปล่อยถ้าหากได้ค่าตัวตามที่ต้องการโดยมีสเปอร์ร่วมทีมพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจที่จะดึงไปเฝ้าเสานะครับเคลเลอร์ครับผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ตกเป็นข่าวพิจารณาถึงอนาคตของตัวเองในโรแอนฟิลด์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนื่องจากไม่มีวี่แววว่าจะแย่งตำแหน่งตัวจริงไปจากอลิสันเบเกอร์จอมเหนือบทีมชาติบราซิลได้และหวังที่ย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามอย่างจริงๆจังๆต่อกรณีโกในวัย 24 ปีนะครับเทรนเฟอร์รูมรายงานเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมว่าเคลเฮอร์ร้องขอย้ายสโมสรแล้วเนื่องจากเขาได้ลงสนามให้กับหงแดงเพียงแค่ 20 นัดเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2015 โดยส่วนใหญ่เป็นเกมฟุตบอลถ้วย ขณะเดียวกันครับเป็นที่เปิดเผยกันว่าหงแดงพร้อมปล่อยเคลเลเฮอร์เช่นเดียวกันหากจะมีทีมไหนพร้อมจ่ายค่าตัว 20 ล้านปอนด์ราว 850 ล้านบาทขณะที่สเปอร์เองแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่องหวังที่จะได้นายทวารคนใหม่ไปเฝ้าเสาแทนฮุโกโยริสซึ่งโรราช่วงตามอายุและหมดสภาพนอกจากจะอายุมากแล้วโยริสยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งอีกด้วยในระยะหลังสุดโดยล่าสุดเฟเชอร์ฟอสเตอร์นายทวารมือสองทำหน้าที่แทนใน 3 เกมหลังสุดแต่เขาก็มีอายุ 35 ปีแล้วนั่นจึงทำให้ไก่เดือทองกระหายที่จะดึงเควินเคลเฮอร์มาเสริมทัพอย่างไรก็ดีนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่ถูกลือกับมือกาวของทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันจากการที่เชื่อว่าพวกเขาพร้อมขายดาวิดรายาให้กับแมนเชสเตอร์ที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูไปสวมบทมือหนึ่งคนใหม่แทนดาวิดเดเคอา ได้ใจเด็กหงเจมมิเนอร์ปัดข้อเสนอเอเวอร์ตันเลือกไบรตัน เจมส์มิลเนอร์กองกลางมากประสบการณ์ของลิเวอร์พูลครับได้ปฏิเสธข้อเสนอทัฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก่อนที่จะตกลงปากเปล่าเพื่อย้ายไปเล่นกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในฤดูกาลหน้า ดาวเตะจอมเก่าในวัย 37 ปีนะครับหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และหนุนว่าเจ้าตัวตัดสินใจจะยุติช่วงเวลา 8 ปีในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงสุดท้ายของอาชีพพ่อค้าแข้งเจมส์มิลเนอร์ซึ่งเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่า 300 เกมมีการคว้าแชมป์กับต้นสังกัด 7 รายการซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันชื่นชอบมากๆเพราะสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งก่อนหน้านี้อดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และลีดยูไนเต็ดเคยออกมาเปิดเผยความตั้งใจของเขาว่าอยากจะอยู่ค้าแข้งให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และหากถึงเวลาแขวนสตั๊ดก็จะหันไปทำงานโค้ชในทันทีด้วยเหตุผลนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจมส์มิลเนอร์ยังคงต้องการโลดแล่นอยู่บนสังเวียนหญ้าเขียวขจีต่อไปแม้ในวัยจะใกล้ 40 แล้วก็ตามโดยมีรายงานจากสื่อหลายสำนักระบุว่านักเตะพร้อมที่จะไปร่วมงานกับทีมของกุนซือโรเบโต ดาแชบี้ซึ่งนักเตะได้ยอมรับข้อเสนอขั้นสุดท้ายจากทัพเดอะชีกัสไบรตันเรียบร้อยแล้วกระนั้นก็ไม่ใช่แค่ไบรตันที่ยื่นข้อเสนอเข้ามากับเจมส์มิลเนอร์พิจารณาเพราะฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังของลูกหนังรายงานมาว่าเอเวอร์ตันก็พยายามโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะย้ายมาเล่นในถิ่นกูดิสันพาร์คแต่สุดท้ายเจ้าตัวปฏิเสธแบบไม่ใยดีโดยคาดการณ์ว่าเป็นเพราะไม่อยากเล่นให้กับทีมคู่อริร่วมเมืองของเดอะเรดลิเวอร์พูลนั่นเองนะฮะโอ้โห ปิดท้ายกันที่จานลูก้า ดิมาชิโอนักข่าวของสเก็ตสปอร์ตอิตาเลียนยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของนิโคโล บาเลล่าจริงๆลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่นิโคโล บาเลล่าแบบจริงๆจังๆและมีการพบเห็นทีมงานแมวมองของพวกเขาในเกมที่อินเตอร์มิลานเอาชนะลาซิโอผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่แต่ผมสามารถที่จะยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากตอนนี้ดิมาชิโอเองก็ยังบอกอีกนะครับว่าทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลจะเข้าไปชมเกมที่อินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพุธนี้อย่างแน่นอนนะครับ แมวมองลิเวอร์พูลของพวกเราก็เข้าไปดูฟอร์มนิโคโลบาเรล่ามาหลายเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมได้รับรายงานมานะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะเข้าไปเจรจาซื้อตัวณตอนไหนนะฮะก็เป็นอีก รายชื่อหนึ่งที่ต้องการเลยนะครับแล้วแฟนๆชอบหรือเปล่าล่ะครับนิโคโลบาเรล่า playmaker ของอินเตอร์มิลานนะฮะคนนี้ก็เป็นนักเตะทีมชาติอิตาลีที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับเป็นตัวปั้นเกมจอมเทคนิคอีกคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอิตาลีซึ่งก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายในการสร้างเกมรุกปั้นเกมรุกแล้วก็มีทีเด็ดลูกนิ่งนะฮะแล้วก็ลูกยิงไกลแถว2นะครับซึ่งตรงนี้เราขาดอยู่นะฮะแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนิโคโลบาเลล่า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown. I need that story.